เผยอาการแม่เมย์ก่อนเสีย ผู้ดูแลเมย์ รัชนกเผยอาการคุณแม่คำผัน มีอาการป่วยก่อนเสียชีวิตกระทันหัน จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ เมื่อวันที่ 19 สิงหาคมผู้ประกาศข่าวอย่างสรยุทธ สุทัศนจินดา ได้โพสต์ชี้แจงสาเหตุการเสียชีวิตของคุณแม่คำผัน คุณแม่ของเมย์ รัชนกว่า แม่คำผันเสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน สาเหตุจากอาการหลอดเลือดหัวใจตีบครับ ขอแสดงความเสียใจอีกครั้ง และเป็นกำลังใจให้นะครับ โค้ชเป้ภัทรพลเงินศรีสุขผู้อำนวยการโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดเปิดเผยว่า จากผลชันสูตรออกมาแล้วว่าคุณแม่คำผันเสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน สาเหตุเนื่องจากมีอาการหลอดเลือดหัวใจตีบ ซึ่งเป็นเรื่องเศร้าที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิด ส่วนน้องเมย์ก็เสียใจมาก เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิด แต่เมย์เองก็ได้บอกพ่อและน้องชายว่า เมย์ก็ยังพร้อมจะสู้ต่อเพื่อแม่ เพราะที่ผ่านมาแม่ก็คอยให้กำลังใจเมย์ทุกการแข่งขันเสมอ ส่วนหลังจากนี้จะเก็บศพแม่ไว้ก่อน เพื่อรอเวลาที่เหมาะสม จึงจะมีพิธีฌาปนกิจต่อไป ในขณะที่เมย์ รัชนกนั้นก็ได้โพสต์ตัดพ้อหลังรู้ผลการเสียชีวิตคุณแม่คำผัน โดยงานนี้เมย์ รัชนกนั้นก็ได้โพสต์อินสตาแกรมระบุข้อความว่า ขอบคุณทุกกำลังใจและข้อความมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ เมย์ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน มันพูดไม่ออก มืดหมดแปดด้าน ขอบคุณทุกอย่างที่แม่ให้เมย์มาเสมอ ขอบคุณที่คอยอยู่เคียงข้างเมย์และฟังทุกอย่างเกี่ยวกับเมย์ที่เมย์ไม่รู้จะคุยกับใครมาเสมอ แม่เข้มแข็งจนเมย์ไม่รู้ว่าภายใต้ความสู้ของแม่ทำให้เมย์ไม่ทันตั้งตัวที่จะเจอ ไปไม่ลากันเลยสักคำนะแม่ แม่อาจจะไม่อยากบอกว่าที่จริงแล้วแม่ไม่ไหว แต่แม่เก็บทุกอย่างเองไว้ทั้งหมด วันนี้แม่หลับสบายแล้วนะ แม่คอยดูความสำเร็จของเมย์นะ จะทำให้แม่ให้ได้ ไม่ว่าจะหนักหนาขนาดไหนก็ตาม แฮชแท็กแม่จะอยู่ในใจลูกเมย์แสนดื้อคนนี้เสมอ แฮชแท็กแม่ที่เข้มแข็งสุดใจมากจริงๆ และล่าสุดผู้ดูแลเมย์ รัชนกเผยว่าคุณแม่คำผันป่วยหลังฉีดวัคซีนโควิด -19 ก่อนจากไปกระทันหัน โดยงานนี้ทางครอบครัวเมย์ รัชนกได้มีการนำศพของคุณแม่ไปฝากไว้ที่วัดเทพศิรินทร์เพื่อรอให้คุณพ่อของน้องเมย์หายป่วยจากการติดเชื้อโควิด -19 ก่อน ในขณะที่นางกมลาทองกรผู้อำนวยการโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอด ในฐานะผู้ดูแลสาวเมย์ รัชนก ได้เผยว่าปกติแม่คำผันแข็งแรงมากไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วยเลย แต่หลังจากไปฉีดวัคซีนเข็มแรกแอสตราเซเนกาเมื่อประมาณปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็เริ่มมีอาการป่วยมาตลอด โดยจะมีอาการหนาวๆร้อนๆประจำเดือนก็ผิดปกติ และมักจะบ่นว่าไม่มีแรง ซึ่งตัวแม่คำผันรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติกับร่างกายของเขา กระทั่งวันที่ 29-30 กรกฎาคม แม่คำผันเริ่มป่วยหนักไม่ได้มาทำงานแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก tnews.co.th ค่ะ